สวัสดีครับ ผมสุริยานะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่อง CPAP จากบริษัท MIC นะครับ หัวข้อ My Information นะครับ รอบนี้ก็จะเป็น Three Night Summary นะครับ Three Night Summary เนี่ยก็จะบอก สาม วันย้อนหลังติดกันนะครับ บอกดูว่าแนวโน้มในการใช้งานต่อคืนของท่านเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างตัวเลขเนี้ย อย่างคืนล่าสุดนะครับ เป็นคืนศุกร์ต่อเสาร์ วันเสาร์เป็นวันหยุดของผมนะครับ ผมได้นอนเยอะ นอนไป เก้า ชั่วโมงเลยครับนะครับ แต่ถ้าดูย้อนหลังไปแท่งกราฟสีเทาอีกสองแท่งเนี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ แปด เจ็ด เจ็ด ชั่วโมงหรือ แปด ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ถ้ามันเป็นเขาจะเรียกว่าดูแพทเทิร์นหรือแนวโน้มครับ ถ้า สาม คืนท่านใช้ได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับนะครับ มันน่าจะเป็นกราฟแบบเขาเรียกว่ากราฟหัวทิ่มลงนี้นะครับ คืนนี้ใช้มากระดับหนึ่ง คืนที่สองใช้น้อยลง คืนที่สามใช้น้อยลงอีกนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวพยากรณ์ได้ว่าทำไมท่านใช้ได้น้อยลงในต่อคืน บางท่านโอเคเรื่องการงานนอนดึกหรือว่าก็ว่ากันไปนะครับ แต่บางท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่อง เอ่อ เขาเรียกอะไรครับ อึดอัดไม่สบาย หรือบางท่านคัดจมูก เนื่องจากการเป็นหวัดนะครับ หายใจไม่ได้ก็หยุดการใช้เครื่องไปนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถมาวิเคราะห์ต่อได้ว่าทำไมท่านใช้น้อยลงนะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าท่านสงสัยยังไงก็ให้ทางเราทีมงาน MIC เราแนะนำดูแลได้นะครับ ขอบคุณครับ